ถามหาจักรพรรดิ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน กราบอาราธนาบารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา อาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม บรมมหาจักรพรรดิในอดีตจนถึงปัจจุบันบารมีรวมของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บารมีรวมของพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอบารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้าเป็นที่สุด ขออาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวล แผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆทั้งหลายทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุอันประกอบด้วย เทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีต จนปัจจุบัน และอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้าท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมราชพร้อมด้วยบริวาร พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปปติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูวลาหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พระยายมราชพร้อมด้วยบริวาร พระยาครุฑ พระยานาคพร้อมด้วยบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลายมาร่วมสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิพร้อมกันกับข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ บทบูชาพระ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 บทขอขมาพระรัตนตรัย โยโทโสโมหะจิตเตนะ พุทธสมิงปาปะกะโต มะยาคมถะเมกตังโทสัง สัพพะปาปังวินาสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะ ธัมมสมิงปาปะกะโต มะยาคมถะเมกตังโทสัง สัพพะปาปังวินาสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะ สังฆสมิงปาปะกะโต มะยาคมถะเมกตังโทสัง สัพพะปาปังวินาสตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตนเอง หากมีชื่อเก่าและเปลี่ยนชื่อให้พูดทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่ ข้าพเจ้าผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนาบารมีรวม ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต โดยที่สุดบารมีรวมของหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับตั้งแต่อบายภูมิที่สูงขึ้น ไปจนถึงเทวโลก ยี่สิบหก ภูมิ อันประกอบด้วยเทวโลก หก ชั้น พรหมโลก ยี่สิบ ชั้น ที่สถิตทั่วฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ที่เกี่ยวพันกับข้าพเจ้าตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต พระอินทร์เจ้าฟ้า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระยายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมดทั้งสิ้น พระสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ ดวงวิญญาณแห่งวีรบุรุษ วีรสตรีที่คอยปกป้องรักษาประเทศไทยทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหู เจ้ากรุงพาลี โอปปติกะทั้งหลาย พระฤาษี และดาบสทั้งหลาย แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พระยาครุฑ พระยานาค พร้อมบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยอธิษฐานไว้ ขอเทพเทวาและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนาม และมิได้เอ่ยนาม ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร สามสิบเอ็ด ภูมิ ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศล ผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดนี้ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน โดยถ้วนทั่วทุกตัวตน ทุกคนทุกท่านเทอญ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พัลลัปปัตตาปัจเจกานันจยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พัลลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พัลลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส